ในส่วนของปราณการเดินของปราณ
ถ้าพูดถึงลมลมที่เคลื่อนปราณเนี่ย เพิ่งมา รู้สึกกับตัวเองเมื่อวานกับตอนเช้าที่พยายามจะฝึกว่าแล้วปราณมันออกที่ไหน มันออกที่ทุกส่วนของร่างกายเลย มันออกมันออกไปตามปลายมือปลายเท้าใช่มันออกมันออกมันออกไปแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนแบบแบบอย่างนั้นแต่ว่าปราณที่เดินในตัวเนี่ย ไม่รู้สึกแต่รู้ตอนที่มันออก ไปแต่ว่าไม่ได้ชัดเจน คือถ้าช่วงไหนที่มันมีมีเป็น เป็น ปราณที่เป็นลมปราณจริงๆครับข้างหลังอ่ะ มันจะร้อนเลยร้อนวุบวุบมากเลยร้อนแบบเนี่ยเราแช่อยู่ในน้ำน้ำก็เย็นเฉียบนะแต่หลังเราอ่ะร้อนมากเลย
ถามพี่หมอเพราะว่าโดยส่วนตัวนะรู้สึกว่าเวลาทำลมปราณน่ะเวลาปราณมันเดินมันเดินทั่วแหละ แต่รู้สึกว่าแนวกระดูกไขสันหลังอะความร้อนจะไปขึ้นที่นั่น
ใช่
และบางทีจะรู้สึกว่าอ๋อหรือว่าแนวกระดูกไขสันหลังมันเป็นตัว เก็บ energy อ่ะ มันเป็นตัว save energy ไหมเลยเนี่ยก็เลยถามพี่หมอไงว่าเพราะว่ารู้สึกความร้อนจะไปอยู่ที่แนวไขสันหลังแต่โอเคปานน่ะมันก็กระจายกระจายทั่วมือมือก็จะเหงื่อออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยถามพี่เขา
มัน มันมันอยู่ในน้ำก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเหงื่อแต่มันรู้สึกว่ามันเหมือนมันลมมันออกไป
เออถ้าบนบกถ้าบนบก
ครับแต่ว่าหลังเนี่ยรู้เลยว่ามันมันร้อนแต่ก็เลยก็เลยแต่ว่าตรงเนี้ยเราก็มีฉุกคิดขึ้นมาอันหนึ่งเหมือนกันว่าก่อนหน้าเนี้ยคือตัวเองเนี่ย คือคือจะปวดตัวมากเลย คือด้วยทำผิดไง ทำผิดก็คืออัดอัดอัดพลังมันอัดมันจะปวดปวดโน้นปวดนี้ก็เลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จริงๆเราทำพลังลมปราณเนี่ยเราทำเป็นทางผ่านนะ คือทำให้พลังผ่านตัวเราแต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะถูกหรือผิดนะเดี๋ยวต้องกลับเรียนธรรมตาอย่าเก็บพลังไว้อะ คือทำแล้วอะให้มันผ่านแต่ว่าเก็บไว้อะถ้าไปกักเก็บอะมันมันจะเหมือนมีตัวไปเก็บพลังอะแล้วมันจะอัดใส่ตัวเราอะอันนี้อันนี้คือมันให้มันผ่านไปเฉยๆอะ
เป็นรู้อย่างเดียว
ใช่ไหมครับหลวงตา
เป็นรู้อย่างเดียวอยู่กับรู้ทุก ไม่ไม่ไอ้ทำแล้วก็ทำเลยเป็นรู้อย่างเดียว ไอ้พลังลมปราณก็เป็นรู้อย่างเดียวไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเก็บอะไรไว้เลยถ้าเก็บมันเป็นอัตตาตัวตนมันเป็นมีมีมีผู้เก็บจะเป็นทุกข์
เจ้าค่ะองค์หลวงตาเจ้าค่ะพอดีเนี่ยเหมือนกันหนูรู้สึกแค่ว่าเวลาปานน่ะความร้อนมันจะเดิน มันซ่านไปหมดแหละแต่ว่ามันจะเดินตรงทางกระดูกไขสันหลังหมายความว่าในแง่ของการรักษาการอะไรคีย์มันไปอยู่ตรงไขสันหลังหรือเปล่าล่ะเจ้าค่ะ
เออมันก็อยู่ที่ว่าร่างกายเราพร่องตรงไหน
อ๋อเจ้าค่ะ
เราอาจจะเป็นโรคปวดหลัง
อ่าเจ้าค่ะเจ้าค่ะ ความร้อนก็เลยไปปรากฏที่ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเจ้าค่ะเจ้า
คืออวัยวะเราพร่องตรงไหน อยู่กับรู้อย่างเดียวรู้ก็คือใจอยู่กับใจรู้เดียวไม่มีไม่มีกักไม่มีเก็บอะไรไว้แม้แต่อยู่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่เอาอะไรมามากักเก็บไว้ในใจไม่เอาสามีภรรยาลูกหลานกิเลสอะไรมากักเก็บไว้ใจเป็นรู้อย่างเดียวเหมือนกันแบบเดียวกันพลังลมปราณก็ทำมันจะมี
เออเจ้าค่ะ
เออจะร้อนจะเย็นจะวูบวาบไงขึ้นพลังไงก็เป็นรู้อย่างเดียว
เจ้าค่ะ
เป็นเป็นรู้อย่างเดียวเป็นรู้รู้รู้จากใจรู้จักธาตุรู้แล้วก็
เจ้าค่ะ
เวลาใช้ชีวิตประจำวันก็อยู่กับรู้อยู่กับใจที่ได้แต่รู้
เจ้าค่ะ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะกราบเอ่อนมัสการครูบาเจ้าค่ะกราบขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา พี่ไม่ได้ถามแต่ว่าจะส่งการบ้านเจ้าค่ะหลวงตา
อ่าได้ได้เล่าประสบการณ์
ก็เออเออฝึกพลังลมปราณเนี่ย พี่ว่าคือ พี่เป็นรู้ครั้งเดียว ที่ตอนที่ส่งการบ้านหลวงตาก่อนหน้านี้เจ้าค่ะที่ทาง ทางทางโทรศัพท์เจ้าค่ะก็คือเป็นตอนเช้า
โทรศัพท์ อืม
คือเขาเป็นของเขาเองรู้สึกช่วงนั้นมันเพิ่งกลับจากวัดใหม่ๆน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะเจ้าค่ะก็คือคือเขาเป็นของเขาเองมันจะแบบเป็นลักษณะของ ก่อนจะลงสระเนี่ยมันกายเบาใจเบาละ แต่พอลงสระปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกเฮ้ย คือมันเหมือนกับว่ามันมันมันรู้สึกเหมือนตัวเองอ่ะเป็นลูกโป่ง กายเป็นลูกโป่งใจเป็นลูกโป่ง
อืม
พอลงสระนี่มันมันมัน พอพอจุ่มน้ำเนี่ยเอ่อ การการเก็บการกักลมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการทำการกักลม หรือการท่องท่องบท อะไรบ้างท่อง ท่องบท มันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามีตัวเราท่องมันแบบคือไกลๆอ่ะมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันท่องเจ้าค่ะ อันนั้นคือตอนเช้าแล้วพอตอนเย็นเนี่ยหลวงตาพี่พี่ก็จะเป็นลักษณะของการกักลมได้ จิต จิต จิตไม่รั่วแต่ แต่แต่ลมรั่วหลวงตาบอกว่ามันเป็นการหมักอะไรนะหมักอารมณ์เจ้าค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
บอกอารมณ์มาแต่เช้า
อ่าอันนั้นคือวันนั้นอ๋อพอหลังจากนั้นพี่ก็ เอ่อทำวันหลังๆ ถัดมาก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเอ่อตอนเช้าแล้วพี่ก็ไปตอนเช้าพี่ก็จะเป็นลักษณะของการที่เอ่อสงบใจก่อน สงบใจก่อนแล้วก็เอ่อ เหมือนกับว่ากายเบาใจเบาอ่า <laughs> เหมือนกับเออแล้วลูกรู้ว่ากายเบาใจเบาสงบใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นลักษณะของเอ่อมีหลายรูปแบบหลายเวอร์ชันก็คือเป็นลักษณะของการกักลมได้ แล้วก็จิตไม่รั่ว เอ่อ กลืนลมกลืนลมกลืนกลืนกลืนน้ำลายก็ไม่รั่วลมไม่รั่วหลังจากนั้นไม่รั่วแต่ลักษณะมันไม่เหมือนกับตอนที่ เป็นรู้ที่ที่ที่ครั้งนั้นเจ้าค่ะอันนี้คือข้อแตกต่าง แล้วก็ เอ่อกักลมแล้วก็จิตรั่วอันนี้ก็สังเกตว่า เหมือนกัน <laughs> ลองของเจ้าค่ะไม่ได้เจตนาแต่ว่าเหมือนกับว่าทดสอบว่าเฮ้ยมันแวบไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าอืม เดี๋ยวจะไม่ให้แบบจะจะทำไม่ให้ลมรั่วหมายถึงว่ากลืนน้ำลายไม่ให้ลมรั่วแบบ ลองหลายครั้งก็เสร็จรั่วตลอดไม่เคยมันก็เลยอืม ถ้าจิตรั่วเนี่ยลมรั่วแน่นอนตอนกลืนน้ำลายก็คือสรุปกับตัวเองเจ้าค่ะว่าเออถ้าจิตรั่วก็คือลมรั่วแน่นอนอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่นิเวศบอกว่าการกั้นลม ที่กั้นลมในท้องที่แบบตั้งใจกั้นลมอันนั้นพี่ก็ลองเหมือนกันว่า จะกั้นลมเยอะๆโดยที่ไม่ตั้งใจมีไหม <laughs> มันไม่มี <laughs> มันไม่มีค่ะแบบไอ้ที่แบบกั้นลมเข้าไปในท้องเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ มันจะต้องมีความพยายามมีตัวเราพยายามทุกครั้งก็มันก็สรุปได้เหมือนกันว่าเออมัน ทำยังไงก็มันก็มันก็มีตัวเราถ้าสมมุติว่า จะเอาลมให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะเจ้าค่ะ ก็เลยจะกราบเรียนถามหลวงตาเจ้าค่ะว่าไอ้ที่แบบ จิตไม่ ลมไม่รั่วจิตไม่รั่วแล้วก็ตอนกลืนน้ำลายก็ไม่รั่ว แต่ว่ามันไม่ได้เบาเหมือนตอนที่ที่ที่เป็นรู้จริงๆตอนนั้นมัน มันยังมันแตกต่างกันยังไงเจ้าคะ
แตกต่าง แตกต่างกัน มันจะค่อยๆมีประสบการณ์
เอาค่ะ
นี่ ที่พวกท่านให้ให้พวกท่านฝึก กันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
มันจะค่อยๆมีประสบการณ์นะมันจะต้องมีมีประสบการณ์จากประสบการณ์ตรง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันจะมาสูงสุดถึงขั้นที่ที่ว่าที่ที่ หมอนิเวศกับเนี่ยกับจติมาเขาพูดเนี่ย
ค่ะ
คือ มันจะ เป็นรู้รู้นี่มันเรียกว่า มัน เงียบไปเลยอ่ะ
ค่ะ
มันเหลือแต่รู้แล้วเงียบไปเลยแล้วก็รู้อยู่ แล้วก็ ลมหายใจก็ ลมหายใจก็ มันก็จะดับแล้วเหมือนกับมันห่างๆมันกั้นใจไม่อยู่แล้วมันใจจะขาด ไอ้ความรู้สึกนึกคิดเรามันก็มันก็มีอยู่แต่มันห่างค่อยๆมันไม่มีความหมายมันค่อยห่างออกไปเหมือนห่างออกไป แล้วก็ใจมันก็ไม่กังวลมันเงียบอะไรมันเงียบใจมันก็ได้แต่รู้แต่ไม่มีตัวใจนะมันเป็นรู้รู้เนี่ยมันได้แต่รู้
เจ้าค่ะ
มันไม่ได้กังวลกับอะไรมันแค่ว่ามันใจจะขาดอะไรความรู้สึกนึกคิดเรามันก็มีอยู่แต่มันเหมือนกับว่า ไอ้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันเหมือนกับว่า มันอยู่ห่างๆอยู่ไกลๆไงก็ไม่ทราบไม่ใช่ว่าเราไปทำผักมันนะ มันเหมือนห่างๆไงไม่ทราบมันอยู่ก็ห่างๆออกไป ห่างๆออกไปลมหายใจก็เหมือนมันเหมือนมันไม่มีความหมายอะไรแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปคิดว่าจะตายไม่ตายอะไรมันก็เกิดว่ามัน รู้แล้วก็ มันก็ยังคิดได้อย่างที่ที่หมอนิเวศก็คิดว่าโอ้ จำได้เลยว่าตอนหลวงตา สอนเรื่องไอ้จิตก่อนที่จะตายอ่ะ จิตสุดตายมันจะเป็นอย่างเงี้ยที่จะเป็นเป็นรู้แล้วก็ปล่อยไอ้ลมหายใจซึ่งเป็นกายค่อยๆห่างออกไปแล้วก็ มันค่อยๆอ่อนอ่อนลงมันจะห่างมันแผ่วลงแผ่วลงลมหายใจค่อยๆแผ่วลงแผ่วลงแล้วก็เงียบไป แล้วก็ไอ้แต่ไอ้ไอ้ ในความรู้สึกของตาเนี่ยคือจิตมันไปก่อนนะความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยมันไปก่อน มันค่อยๆห่างออกไปก่อนแล้วก็ไอ้ลมหายใจมันค่อยๆมันมันนิ่งไปแล้วก็แต่ไอ้ตอนที่มันหายใจเฮือกสุดท้ายเนี่ย ไอ้หลวงตายังไปไม่ถึงตรงนั้นที่ว่ามันเฮือกสุดท้ายไอ้มันตายแล้วแต่คือไปเกือบถึงตายนะ ที่มันแบบหายใจแบบ ตายเลยนะคือยังไปไม่ถึง
ทำถึงเจ้าค่ะ
แต่ก็คือไปถึงไอ้ขั้นที่ว่ามัน มันไอ้ลมหายใจเนี่ยมันมันหมดความหมายห่างออกไป แล้วก็ อ่อนออกไปแล้วก็เงียบไปแล้วก็ไอ้ จิตมันในความรู้สึกนึกคิดลมก็ห่างออกไปมันห่างไปก็มันเองไม่ได้ผลักอ่ะมันแค่แผ่ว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 ไปแผ่วแผ่วลมก็แผ่วไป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 แต่ไอ้รู้นี่มัน มันแบบว่า ยังไงอ่ะคือ มัน มันไม่มีอะไรเลยมันมันมันในในรู้เนี่ยมันมันเป็นรู้อย่างเดียวเลยมันมันไม่มีแม้แต่เหมือนกับรู้นี่จะมีอาการสักน้อยหนึ่งนิดหนึ่งมีการมีการจับความสั่นสะเทือนไวเบรชั่นอะไรของรู้นี่มันไม่มีเลย ไม่ว่าจะเอาเครื่องมืออะไรมาจับมันก็ว่า มันไม่จับความสั่นสะเทือนของรู้ไม่ได้เลยมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรปรากฏเลยมันแต่มันมันก็รู้ทุกอย่างว่าค่อยๆจากไปแล้ว ค่อยๆจากไปแล้วก็มันก็ไม่ได้ มันก็ ไม่ได้มีความกังวลไม่อะไรก็เป็นรู้ เป็นรู้เรื่อยไปอย่างเงี้ย มันมันของพี่รู้สึกว่ามันยังหยุดใต้น้ำมันยังไปไม่ถึง ไปยังไม่ถึงรู้ที่มัน มันมัน เงียบไปเลยมันมันเงียบไปเลยมัน ไม่ไม่ปรากฏอะไรเลยแล้วก็ไอ้ ไอ้อย่างอื่นก็ยังมีอยู่แต่มันห่างออกไปความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ลมก็ ไม่มีความหมายความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็มันก็ห่างออกไปเองไม่ไม่มีเจตนาที่ไปปล่อยไปวางเลยนะ คือมันรู้อยู่แล้วสุดท้ายก็มันรู้อยู่ในรู้ มันไม่ได้ไปสนใจว่าไปตั้งรู้อยู่ในรู้แต่มันรู้อยู่ในรู้นั่นแหละ แล้วมันก็รู้ว่าทุกอย่างเริ่มห่างไปหมดแล้ว แล้วก็รู้เลยว่าอ๋อจะตายมันเป็นแบบนี้เองทุกอย่างก็จะจบลงแล้วก็เหลือแต่รู้อยู่ในรู้ ที่ที่หลวงตามหาบัววันนี้ที่ที่ฟังมามันก็เป็นแบบนี้ที่ว่าจิตสุดท้าย ตอนจะตายอ่ะก็ น่าน่าให้พวกเราฟังเหมือนกันใกล้ๆอย่างเงี้ยคือแล้วก็ มันก็พอตอนสุดท้ายก็เธอก็ตัดสินใจว่า จะไปแล้วเหรอ คล้ายๆเงี้ยจะไปแล้วเหรอถ้าไปก็ปล่อยขาดเลยใช่ปะ ถ้าไปก็ปล่อยขาดเลยแต่ถ้ายังไม่ไปก็ ก็ก็รู้ตัวยังไม่ไป แต่ถ้าไปก็เออไม่ได้กังวลใครก็ไม่ได้กังวลว่าจะไปแล้วเหรอไปก็ไป แต่ก็พูดอย่างเงี้ยว่าจะไปแล้วเหรอจะไปก็จะไปก็ไป ไม่ได้กังวลไม่อะไร
กราบขอโอกาส เอ่อ นั่นหมายความว่าเวลาฝึกถ้าสมมุติว่าเอ่อ รู้ว่าเราอยู่กับรู้และอยู่กับรู้แล้วมันต้องต้องฝึกไปจนถึงจุดที่เอ่อ ลมหายใจแบบยาวๆหรือแบบที่ที่หลวงตาว่าก็คือลมหายใจไม่น้อย
ไม่มันต้องมันมันไม่ใช่เกี่ยวตรงนั้นนะมันตรงว่า
แล้วยังไงคะไม่เข้า
ของของพีทเนี่ยมันยังเอาตัวเราไปรู้มันยังมันยังรู้ของขัน
ค่ะ
มันยังเป็นความรู้ของขัน
ค่ะ
หลวงตามหาบัวอย่างสมโนพระอาจารย์ท่านบอกว่าอันนี้เป็นความรู้ของขันของพีทเนี่ยยังเป็นความรู้ของขัน
เจ้าค่ะ
ก็ปล่อยให้ความรู้ของขันเนี่ยมัน มันดำเนินไปของมันเองอ่ะมันมันมันเป็นความรู้ที่ มันเหมือนกับมันยังรู้อยู่ในตัว
เจ้าค่ะ
มันยังรู้รู้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่ในตัว
เจ้าค่ะ
แต่ก็ก็รู้อย่างนี้แหละแต่ไม่ได้ไปคิดปรุงแต่งกังวลอะไรล่ะก็รู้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 อย่างนี้แหละแต่ว่าให้รู้ว่านี้เป็นความรู้ของขันธ์
อืม
มันเหมือนความรู้ว่าเนี่ยไอ้ที่คิดปรุงแต่งไอ้เราคิดอะไรเราก็รู้เราคิดที่เราเราพูดกับเจ้าคิดว่าเราคิดอะไรเราก็รู้เราคิดอะไรเราก็รู้ไอ้นี่เป็นความรู้ของขันธ์
เจ้าค่ะ
แต่ไอ้ที่เป็นเป็นธรรมชาติรู้ที่บริสุทธิ์เนี่ย มันเหมือนในไอ้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์และความรู้ของขันธ์เนี่ยที่เป็นความรู้ความเข้าใจเนี่ยมันห่างออกไป
อืม
มันห่างออกไปแม้แต่ความรู้ของขันธ์ก็ห่าง ห่างออกไปเลย มันค่อยๆหมดความหมายค่อยๆค่อยๆจางลง
เจ้าค่ะ
จางลงจางลง
เจ้าค่ะ
มันจะไปไม่ถึง
กราบขอบพระคุณ
แต่ไม่ใช่ว่า เราจะพยายามไปฝึกให้ไปถึง <laughs> พูดยากเหมือนกันจะต้องดักเอาไว้เหมือนกัน ถ้าเราเราเราพยายามจะไปฝึกให้ไปถึงตรงนั้นมันก็ไปปรุงแต่งหมดอะ คือมันได้แต่รู้ออกอย่างเดียวเลยมีอะไรก็ได้แต่รู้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 
เจ้าค่ะ
มันเป็นมันเอง
เจ้าค่ะ
ไอ้ที่ว่ารู้รู้เป็นธาตุเป็นความรู้ของธรรมชาติไม่ใช่เป็นความรู้ของขันธ์นะความรู้ของขันธ์จะห่างออกไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็เป็นบอกเป็นความรู้ของใจรู้ของธาตุรู้ทุกอย่างมันห่างออกไปเองเป็นความรู้จากธาตุบริสุทธิ์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้า
ไอ้ไอ้ทุกอย่างมันห่างเองเราไม่ใช่ว่าต้องการผลักไปไกลๆแต่ก็มันห่างออกไปเอง แต่ความรู้อยู่ในตัวเราเนี่ยมันยังเป็นความรู้ของขันธ์ที่เราบอกว่าคิดอะไรก็รู้หน้าอะไรก็รู้มันจะเป็นรู้ของขันธ์อยู่นั่นจริง
ค่ะ อืม
ความรู้ของขันธ์
ค่ะเดี๋ยวไปฝึกใหม่เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ฝึก จ้ะ อันนี้เพื่อนเหล่านี้อยู่ที่ประสบการณ์เลยคนที่ยังไม่ได้ฝึกในประมาทแต่คิดว่าโอ้ยมันมันมัน มันเล็กๆเรื่องเล็กๆอะไรเนี่ยแค่เอามารักษาโควิดอะไร แค่มารักษาโควิดหรือว่ามันเป็นเรื่องของ ไอ้อะไรล่ะปรโลปานของผู้กำลังภายในอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยคนละเรื่องนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันคนละเรื่องเลย อันนี้มันจะถึงขั้นธรรมชาติรู้ที่บริสุทธิ์เลย อันเนี้ย มันพ้นจากสมถะและพ้นจากวิปัสสนาข้ามไปถึงธรรมชาติรู้ที่บริสุทธิ์เลยสมถะเลยวิปัสสนาไปอีก คือมันมันมันถึงขั้นที่จิตสุดท้ายเลย จิตสุดท้ายที่ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว เนี่ยอันนี้มันสำคัญมากนะคนทั้งหลายเนี่ยมีประมาทมากคิดว่าไม่เป็นไรเราเราบอกให้ฝึกทุกวันวันละถ้าฝึกยิ่งฝึกบ่อยๆมันยิ่งชำนาญ ฝึกบ่อยๆมันยิ่งชำนาญ พอพอพอฝึกบ่อยๆมีประสบการณ์นะไอ้ที่ชำนาญว่ามีประสบการณ์นะผิดผิดถูกถูกผิดผิดถูกถูกมาเล่ากัน <laughs> เลยมันก็พอมันฝึกบ่อยก็เลยมีเรื่องผิดผิดถูกถูกมาเล่ากันได้ไงมันเลยมีประสบการณ์ ไม่ได้ละแต่แต่ให้รู้ว่าแต่อันนี้มันยังไม่เป็นรู้ของธรรมชาติเออมันจะเป็นความรู้ของขันธ์ มันจะเป็นความรู้ของขันธ์อยู่แต่ที่จันทิมาพูดอะรู้เลย คือจันทิมาเนี่ยไปถึงไอ้ธรรมชาติรู้เลยเป็นธรรมชาติรู้เป็นเป็นรู้รู้ที่เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ตอนนี้ก็เหลือแต่ไอ้ฝึกบ่อยๆบ่อยๆต่อไปมันก็จะทุกชีวิตประจำวันเนี่ย มันอยู่ได้รู้ธรรมชาติ อยู่อยู่ที่เป็นรู้ธรรมชาติ มันจะไม่ไปกังวลกับเรื่องจะต้องทำให้เป็นรู้ จะต้องพยายามรู้ <laughs> จะต้องมาไอ้นี่สังขารเรื่องนี้เป็นรู้อันนี้เป็นรู้หรือเป็นสังขารอะไรไอ้ไอ้นั่นมันยังไม่รู้มันยังไม่เจอไง พอเจอพอรู้จักซะแล้วว่าอะไรเป็นรู้ธรรมชาติมันก็มันก็ เจอครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้วคนเราอ่ะมันก็รู้แล้วว่าเออรู้จักกันแล้วเจอครั้งเดียว เนี่ย ตอนนี้พอมันเจอรู้จักกันต่อไปเราก็ฝึกบ่อยๆแต่พอเจอใหม่ๆมันก็อย่างเงี้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็อยากได้มันอีกต่อไปก็พอครั้งต่อไปเริ่มลำบาก ว่าเราพอเราเจอมันสักครั้งเราก็เริ่มเริ่มอยากได้มันพอเริ่มอยากได้มันเนี่ยอยากให้เป็นรู้ธรรมชาติตอนนี้ไม่ใช่เป็นรู้ปรุงแต่งหมดเลย แต่ก็เป็นประสบการณ์ เดี๋ยวเราเราก็ดูเรื่องว่าพอเราอยากได้มันเป็นรู้ปรุงแต่งอยากได้เป็นรู้ธรรมชาติก็เป็นรู้ปรุงแต่ง เราก็ฝึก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 มันก็จะมีประสบการณ์มาเล่ากันอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็มีความเป็นอยู่ทุกชีวิตประจำวันทุกประจำขณะอยู่ได้รู้ธรรมชาติ อยู่ได้รู้ธรรมชาติและรู้ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะ คุ้มครองธาตุขันธ์เราเอง คือธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมก็อยู่ตรงนี้เนี่ย ก็คือมันจะเป็นจะตายก็ไอเนี่ยก็คือต้องสิ้นอายุขัยจริงๆคือมีเหตุปัจจัยที่กรรมมาตัดรอนทำให้สิ้นอายุขัยถึงจะถึงจะ ต้องสิ้นอายุขัยไปจริงๆ แต่ถ้าไม่ถึงคำที่กรรมมาตัดรอนให้สิ้นอายุขัยไอเนี่ยก็จะจะรักษาอยู่ได้ ไอ้รู้เนี่ย รู้ รู้นี่แหละว่าจะไปแล้วเหรอ อย่างเงี้ยจะไปก็ไปแต่ไม่จะไปไปแต่ยังไม่ถึงเวลาตายมันก็เขาเขาจะให้อยู่มาช่วยสอนทำเขาก็ให้อยู่ต่อ
<laughs> ค่ะ กราบขอค่ะหลวงตาเจ้าขาแล้วไอ้ไอ้ที่ตอนเช้าที่มันแบบกายเบาใจเบาตัวเบาเป็นลูกโป่งอันนั้นก็ยังไม่เป็นรู้เหรอเจ้าค่ะเป็นสมถะ
เข้าใจ อันนี้เป็นสมถะเป็นสมถะเป็นความสงบเป็นสมถะ
อ๋อ
ยังไม่เป็นรู้
เจ้าค่ะ
มันเป็นเป็นความสงบสมถะมันก็แต่มันก็เริ่มมาจากตรงนั้นแหละ เริ่มเริ่มมาจากนั้นก่อน แต่ก็รู้ต่อไปอีกรู้ต่อไปอีกรู้ต่อไปอีกเป็นรู้เป็นรู้ไปเรื่อยๆ
เจ้าค่ะ อ่า
เออรู้ต่อไปอีกรู้ไปอีกอันนี้เป็นความเริ่มเป็นเริ่มต้นของของปากทาง
อ่าค่ะ
ที่ว่ากายเบาใจเบาเหมือนลูกโป่งลอยได้เลยอันนั้นเป็นเริ่มของต้นทาง เริ่มต้นทางเริ่มปากทางที่จะเข้าไปสู่รู้นะ ก็ต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปฝึกต่อไปอีกไปอีกมันก็จะไปมันจะไปรู้เอง
อืม
เพราะว่าที่จะไปรู้ได้มันต้องมาจากความสงบนี่แหละ
อืม
มันต้องมาความสงบ พอฝึกบ่อยๆแล้วมันไอ้สงบแบบเนี้ยที่ว่าเหมือนลูกโป่งลอยได้
เจ้าค่ะ
เหมือนลูกโป่งไอ้ไอ้ลูกโป่งอัดแก๊สใช่ไหมก็เรียกลูกโป่งสวรรค์น่ะ
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
เออมันก็มันก็มาเนี่ยก็เริ่มมันก็เจอชำนาญในตรงเหมือนลูกโป่งลอยได้แหละแต่อันนั้นมันยังไม่ใช่ทางมันยังมันจะเป็นเริ่มต้นของมันเริ่มต้นของทางที่จะเป็นความสงบที่จะเข้าไปสู่รู้
อืม อืม
คือเริ่มต้นของมรรคอะพูดง่ายๆ
เจ้าค่ะ
มรรคมันต้องเริ่มต้นของอริยมรรคอะอริยมรรคให้ผลนะก็คือต้องเริ่มที่ความสงบ เพราะว่าศีลสมาธิปัญญาศีลคือความสงบถ้าไม่สงบแล้วไม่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 มีศีล
ค่ะ
ศีลมันคือความสงบ
เจ้าค่ะ
พอสงบนั่นคือศีล
เจ้าค่ะ
นี่เทศที่ว่าบอกว่าศีลที่เรารักษากายวาจากายกายวาจาที่ไม่ให้ไม่ผิดศีลห้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นในศีลภายนอก เป็นศีลที่ที่ที่กายที่วาจามันยังไม่เป็นสมาธิ
อืม
แต่เออเป็นศีลก็เรียกว่าศีลงดเว้นวิรัตงดเว้น
อืม
แต่พอมันมาถึงความสงบแล้วมันเป็นศีลที่ใจแล้วเป็นสมาธิ
อืม
พอศีลที่ใจแล้วเป็นสมาธิ แล้วเนี่ยพอพอใจมันสงบอ่ะมันจะเป็นสมาธิแล้วเป็นศีลอันนี้คือ
อืม
หลวงตาเรียกว่าอันนี้คือเข้าเริ่มเข้าทางของอริยมรรค
อืม
ตอนเริ่มมีศีลเนี่ยคือเริ่มใจสงบ มันพอเริ่มใจสงบที่เป็นแบบเรียกว่าสมถะกรรมฐานเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเป็นศีลแล้ว
อืม
เป็นศีลแล้วก็มันจะไม่มีนิวรณ์ห้าเขาครอบงำอันนี้มันจะไม่มีนิวรณ์ห้าเขาครอบงำเพราะว่าสมถะเนี่ย
อืม
เขา เอ่อตอนที่สอบนักธรรมเอกกับหลวงปู่ธีระเนี่ยไปสอบนักธรรมเอกสมถะกรรมฐานคือไม่มีนิวรณ์ห้า
อืม
สมถะคือสิ้นนิวรณ์ห้าวิปัสสนาคือกับวิปัสสนากรรมฐานคือสิ้นกิเลส นี่ข้อสอบนะธรรมเอกก็มี สมถะกรรมฐาน สิ้นนิวรณ์ห้าวิปัสสนากรรมฐานคือสิ้นกิเลส
เจ้าค่ะ
แต่นั้นจึงบอกว่าสมถะกรรมฐานที่ว่ามันกายเบาใจเบาเป็นศีลแล้วศีลเพราะว่าอริยมรรคอริยมรรคมีองค์แปดอะคือ สรุปก็คือ ศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานั้นพอพอเริ่มใจสงบเนี่ย พอใจสงบที่ไม่มีนิวรณ์ห้าก็ครอบงำนี่จึงเริ่มเข้าสู่ปากทางของ อริยมรรคคือทางเดินของอริยมรรคแต่ถ้าใจยังไม่สงบยังไม่เป็น ยังไม่เป็นศีลยังไม่เป็นอริยมรรคในความเห็นของหลวงตานะ
เจ้าค่ะ
มันที่ที่เราบอกว่าโอ้โหพอมันไปฝึกพลังลมปราณใต้น้ำแล้วมันเบามากเลยกายเบาใจเบา เพราะตอนนั้นมันไม่ตอนที่เราอยู่ใต้น้ำอ่ะอยู่ในสระน้ำอยู่ใต้น้ำอยู่ในสระน้ำนั่นนะ มันเหมือนมันตัดขาดจากโลกภายนอกไป
ใช่เจ้าค่ะ
มันน้ำก็เย็นด้วยไง แล้วมันตัดขาดจากโลกภายนอก มันไม่ได้ยินเสียงอะไรโลกภายนอกแล้วก็มันตาก็ไม่มองเห็นอะไรโลกภายนอก
ใช่
มันอยู่ใต้น้ำกิเลสทางตาก็ไม่มี กิเลสทางหูก็ไม่มีเสียงไม่ก็ไม่มากระทบกระเทือน กิเลสทาง ตาทางหู ทางจมูกที่จะไปหาดมอะไรกินอะไรก็ไม่มีเออ กิเลสทางลิ้นกินอะไรก็ไม่ได้กิน เออ กิเลสทางกายสัมผัสตอนนั้นก็ได้แต่ลงน้ำไม่เฉยก็ไม่ไปสัมผัสอะไรที่มันนุ่มนวล เนี่ยที่มันนุ่มนวลที่มัน ซอฟๆอะไรเงี้ยมันก็คือลงน้ำไปเลยก็สัมผัสแต่น้ำก็ไม่มีกิเลสทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็ง่ายขึ้นนะคือเหลือแต่กิเลสทางทางใจทางประตูใจ <laughs> ก็เหมือนกับว่าเณรอรหันต์เจ็ดขวบสอนพระโพธิละใบลานเปล่าที่ว่าให้สำรวมทั้งห้าประตูแล้วก็ เหลือแต่ รู้ที่ประตูใจก็จะนิพพาน คือรู้ที่ใจรู้ที่ใจใช่ รู้ทางใจ เปิดใจไว้ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สักแต่ว่ารู้ที่ที่ที่ทางใจ ก็จะเป็นรู้จนกระทั่งเข้าไปถึงรู้
เจ้าค่ะ
แต่ตอนที่ปัญญาสงบเนี่ยมันยังเป็นเป็นรู้ของขันธ์ห้าอยู่ เพราะว่าอย่างอย่างของพิสเนี่ยคือมันจะเป็นความสงบในสมถะกายเบาใจเบาเหมือนลูกโป่ง
อืม
มันอันนี้เริ่มเข้าปากทางของสมถะแล้ว ก็สมถะแล้วแต่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะก็ก็รู้อยู่ตรงที่ว่ามันเออมันตอนแรกมันไม่สงบไปตอนนี้เริ่มเริ่มสงบนั่นแหละไอ้รู้อยู่ตรงที่ว่ารู้รู้ความสงบ
อืม
ไอ้ไอ้รู้ก็จะปรากฏชัดเจนแล้วว่าตอนนี้สงบมากเลย อยู่ใต้น้ำตอนนั้นน่ะมัน ไม่มีประตูอื่นมารบกวนแล้วประตูที่กิเลสทางตาหูจมูกลิ้นกายเหลือแต่ประตูใจประตูเดียว ที่จะคิดนึกตอนปรุงแต่งอะไรหรือไม่ถ้ามันไม่มีความคิดนึกตอนปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปอ่ะขณะนั้นน่ะตอนที่ว่า กายเบาใจเบามันสงบมากเลยอันนั้นมันนิวรณ์ห้าไม่ครอบงำแล้วไง เนี่ยนิวรณ์ห้าไม่ครอบงำที่ประตูใจแล้วก็สบายแล้วตอนเนี้ยตอนนี้มันเหลือแต่ความสงบกับรู้ เหลือแต่ความสงบกับรู้แต่มันยังเป็นความรู้ของขันธ์ห้าอยู่
อืม
คือมันยังรู้ไปคิดไป ยังปรุงแต่งไปเฮ้ยมันไม่เบาไปว่ามันเบาไปลูกโป่งเลย
ใช่
อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเป็นความรู้ของขันธ์ห้าที่วิเคราะห์ไอ้ความรู้ที่วิเคราะห์เนี่ยเป็นความรู้ของขันธ์ห้าที่ที่หมอวิสารศาสตร์ชอบวิเคราะห์ก็เหมือนกันพวกหมอเนี่ยก็จะชอบวิเคราะห์พวกศาสตร์ก็วิเคราะห์เหมือนกันเนี่ยชอบวิเคราะห์เนี่ยคือเป็นความรู้ของขันธ์ห้า แต่นี่ก็จะวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ แต่พอมันไปรู้แล้วมันจะรู้ว่าไอ้ที่ที่ที่รู้วิเคราะห์เนี่ยมันเป็นความรู้ของขันธ์ห้ามันคนละมันคนละรู้กัน แต่ก็วิเคราะห์ได้ไม่ได้ห้ามไม่วิเคราะห์เพราะว่าไอ้ที่ฉลาดมาได้นี่ก็เพราะวิเคราะห์ ที่เราฉลาดไปได้ก็เพราะวิเคราะห์แต่เราไม่รู้ไอ้วิเคราะห์เนี่ยเป็นความรู้ของเป็นความรู้ความเข้าใจของขันธ์ห้า แต่เราก็วิเคราะห์วิเคราะห์แต่พอเราวิเคราะห์เราเข้าใจเสร็จแล้วมันก็จะจบไปไง มันจะไม่ได้อะไรวิเคราะห์อะไรอยู่ใต้น้ำมันเยอะจะไปวิเคราะห์อยู่ได้เลยเราจะวิเคราะห์ฟุ้งซ่านอยู่ได้ไงตลอดมันไม่ได้แล้วมันจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วเนี่ย มันได้ไปวิเคราะห์มันก็จบไปไงพอจบไปมันจะเป็นรู้ไง รู้ที่ไม่ได้วิเคราะห์เออมันจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่มันรู้ไปวิเคราะห์ไปรู้ไปเอ้ยนี่มันตอนเย็นมากเฮ้ยตอนนี้น้ำเย็นโอ้ยตอนนี้น้ำอุ่นอุ้ยตอนนี้มันสงบมากเลยเฮ้ยทำไมมันเบามันกายเบาใจเบามันลูกโป่งเลยเนี่ย ทำไมตอนนี้มันสงบมากเลยเนี่ยไอ้ที่รู้ไปวิเคราะห์ไปโอ้ตอนแรกเราเราอยู่บนบกนี่เรานึกว่ามันมันสงบมันไม่สงบเลยมันเราไม่เคยสงบจริงๆอันนี้เราก็เราก็ เออพอมันสงบก็วิเคราะห์ใหญ่เลยวิเคราะห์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 ไปเออวิเคราะห์วิเคราะห์เข้าใจหมดแล้วเดี๋ยวก็วางเอง พอมันวางเสร็จแล้วมันเหลืออ้าวพอมันเป็นรู้ว่าไอ้วิเคราะห์มันหายไปแล้วมันก็เลยรู้ว่าไอ้วิเคราะห์เนี่ยคือปรุงแต่ง แล้วก็เลยแต่รู้รู้กับความสงบ แล้วในความสงบเนี่ย มันก็มีคำบริกรรมใช่ไหมที่เราบริกรรมที่เราเอเป็นคำบริกรรมคำคำสวดอ่ะเนี่ยมันก็มีคำสวด เราก็รู้ว่ามันสวด สวด แล้วเกิดขึ้นอะไรมันก็รู้อีกนะรู้ว่าที่ว่าที่ที่หมอนิเวศบอกว่าพอมีคำสวดมันก็รู้ว่าสวดอยู่แล้วก็ ลมหายใจก็ ค่อยๆห่างค่อยๆแผ่วเบาไปแล้วก็สักวันลมหายใจก็สงบ พอไม่หายใจแล้วก็ ไอ้คำสวดก็ยังสวดอยู่ก็รู้อีกว่าคำสวดก็ยังสวดอยู่แล้วก็ไอ้ความคิดตึกตองปรุงแต่งอะไรต่างๆก็รู้ว่ามันไม่ได้เข้ามาสู่ใจรู้ว่าโอ้ยจิตสุดท้ายตอนจะตายเป็นแบบนี้เองคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็ห่างออกไป มันค่อยๆจางคลายไปคลายจากคลายห่างไปโอ้ แล้วก็ไอ้รูปรูปก็คือลมหายใจเนี่ยก็คือแผ่วเบาลงไปสุดท้ายลมหายใจก็สงบสงัด เงียบไปแล้วก็นามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ค่อยห่างออกไป ค่อยๆแผ่วเบาแล้วห่างออกไป เหลือแต่รู้อ๋อมันเหมือนที่หลวงตาเคยสอนว่าจิตสุดท้ายจะจะดับเนี่ยถ้าไม่กังวลไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเนี่ยมันเหลือแต่รู้มันเป็นอย่างนี้เองทุกอย่างอะขันธ์ห้ามันจะห่างออกไปหมดเลยรูปนามค่อยๆห่างออกไปแล้วก็สุดท้ายก็หมดไปโดยที่ไม่กระเทือนไม่กระทบกับกับรู้เลย ไม่กังวล เนี่ยเพราะฉะนั้นพอนี้พอพอเราออกขึ้นมาจากเราขึ้นมาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วต่อไปก็อยู่กับรู้ที่ ความไม่ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่กังวล อยู่กับรู้เลยเพราะมันรู้เป็นแล้วไง มันต้องฝึกนะฝึกอย่างหนักแม้แต่เคยเจอก็ต้องฝึกอย่างหนักแล้วต่อไปก็อยู่ได้ได้รู้พออยู่ได้ได้รู้แล้วตอนนี้มันก็ อยู่ได้รู้ทั้งวันแล้วตอนนี้ ถ้าก็จะรู้เองว่า อยู่ได้รู้อยู่กับรู้เรียกว่าอยู่กับรู้อยู่กับได้รู้อยู่รู้เนี่ยเป็นรู้อะพอมันรู้เป็นแล้วมันอยู่รู้มันไม่ไปไม่ไปไม่ไปหลง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปรู้พอไปรู้แล้วมันก็ถ้าก็จะรู้เองว่าเออมันมันมันเป็นยังไงอะ เวลามันไม่อยู่กับรู้พวกมันก็ดูทุกท่านทั้งหลายเวลาไม่อยู่กับรู้แล้วมันเป็นยังไงอะ อยู่กับรู้แล้วมันเป็นยังไง แต่ก็จะเห็นเองว่ามันแตกต่างกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้อยู่กับรู้ที่เป็นธรรมชาติรู้แท้รู้บริสุทธิ์เนี่ย และพอท่านพอท่านพบรู้แล้วเนี่ยท่านต่อไปท่านก็อยู่กับรู้ อยู่กับรู้ทั้งวันทั้งคืนแล้วก็อยู่กับรู้จนตาย
ค่ะ
ที่ท่านว่า กินอยู่กับธรรมเนี่ยหลวงปู่ทาจารุตโมแม่กอาจารย์ท่านว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมแล้วก็ตายไปกับธรรมก็คือธรรมก็คือรู้นี่
เจ้าค่ะ
รู้ที่เป็นธรรมธาตุเนี่ย